สวัสดีค่ะ พบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ วันนี้นะคะซี่ก็จะมาสั้นๆนะคะ <laughs> ก็คือจะมาคุยในเรื่องของหนังกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้โควิดใช่ไหมคะ ก็อยู่บ้านกันดังนั้น กิจกรรมส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นการดูหนังใช่ไหมคะอ่ะวันนี้เราก็จะมาแจกคำศัพท์เกี่ยวกับหนังนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะคำถามนะคะคำถามที่ให้วันนี้ก็คือ Quel genre le film ขอโทษค่ะ Quel genre de film aimes-tu? Quel genre de film aimes-tu คืออะไรก็คือหนังประเภทไหนนะคะที่คุณชอบนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อ่ะเอามาประมาณหนึ่งนะคะสั้นๆ J'aime le film historique นะคะ J'aime le film historique Le film historique คืออะไรอันนี้เดาได้เนาะก็คือเป็นหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะต่อไปนะคะ อันที่สองก็คือ J'aime le film romantique นะคะ J'aime le film romantique ก็คืออะไร อันนี้ก็เดาได้นะคะ ก็คือหนังโรแมนติกใช่ไหมคะก็คือเป็นหนังแนวโรแมนติกนะคะ ต่อไปหนังรักนั่นเองอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาให้มันดูยาวขึ้นก็ได้นะคะ Le film romantique เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็ได้ Le film d'amour romantique นะคะ ก็คือความหมายเดียวกัน หนังโรแมนติกแล้วก็หนังรักโรแมนติกนั่นเองนะคะ ก็ชอบอันไหนก็ใช้กันนะคะ ต่อไปนะคะ Le film d'horreur Le film d'horreur นะคะ ก็คือหนังเป็นหนังแบบแนวน่ากลัวใช่ไหมคะ หนังผีอย่างนี้ก็ได้อันหนังผีแนวน่ากลัวอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ต่อไป Le film de guerre นะคะ Le film de guerre ก็คือหนังสงครามนะคะ ที่เป็นหนังสงครามเนาะ และอันสุดท้ายนะคะ La comédie นะคะ La comédie ก็คือเป็นหนังตลกใช่ไหมคะมาทวนกันอีกรอบนะคะ วิธีการจะถามนะคะว่าเธอชอบดูหนังประเภทไหนนะคะ ก็ตั้งคำถามไปเลยว่า Quel genre de film aimes-tu? Quel genre de film aimes-tu? J'aime le film historique. J'aime le film romantique. J'aime le film d'amour romantique. J'aime le film d'horreur. J'aime le film de guerre. Et j'aime la comédie นะคะ จบนะคะ วันนี้มาสั้นๆนะคะสั้นมากๆก็คือมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับหนังกันนะคะ แล้วก็วิธีการตั้งคำถามนะคะ ว่าหนังประเภทไหนที่ชอบดูนะคะ โอเคนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ